บ่ายพรุ่งนี้ แล้วนะ จะพามาดาบิดาเชยชมขอก้มประนม อยู่ที่เสมา20 กว่าปีเรื่องราว ผ่านมา ยาจายายจ๋า ขอบวชแทนข้า น้ำนม บ่ายวันพรุ่งนี้ แล้วนะ จะพาพ่อแม่เชยชม ขอ ก้มประนม อยู่ที่เส มา20 ปีต่อมา รักใจเล่า รักแน่แท้เท่าแม่รัก ผูกสมัครลูกมั่นมิหวั่นไหว ห่วงใจเล่าห่วงเท่าดังดวงใจ ที่แม่ที่พ่อมอบให้เจ้าเรื่อยมา ยามลูกคืนแม่ขมตรงหลายเท่า ยามลูกเศร้าแม่โศกวิโยกกว่า ยามลูกหายแม่ห่วงคอยดวงตาลูกกลับมาแม่ไม่มีหมดลดห่วงใย20 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกทารกได้นั่งปรากฏเบื้องหน้า ไอ้หนูของเราน้องของเราแบบนี้บวชได้แล้ว สร้างความชื่นใจให้พ่อให้กับแม่ เจ้านาคเอ๋ยที่ที่บอกให้เจ้าจับมือพ่อแม่ให้แน่นๆจับมือพ่อแม่ให้นานๆนั้น เจ้านาครู้ไหมครับ นาคบางองค์ลูกบางคนเขาไม่มีโอกาสได้จับมือพ่อได้จับมือแม่นะ เขามีโอกาสได้แค่จับกอดรูปพ่อรูปแม่ร้องไห้ แต่วันนี้นาคทั้งแปดนาคบางองค์ก็โชคดีที่ยังมีแม่ที่ยังมีพ่ออยู่ครบ ให้เราได้จับมือ เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าแม่กับพ่อนี้จะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน แต่วันนี้ในเมื่อเรายังมีแม่ในเมื่อเรายังมีพ่อบวชทดแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่เป็นสิ่งที่เลิศที่สุดในชีวิตของลูกผู้ชาย เจ้าจำได้ไหมเจ้านาคเอ๋ยยามเจ้าเป็นเด็ก ยามที่เจ้าหัดพูดใหม่ๆคุณพ่อคุณแม่ชื่นใจลูกนาคเอ๋ยดีใจ เห็นไอ้หนูเราหัดพูด เจ้าหัดพูดใหม่ๆเจ้าถามพ่อถามแม่ว่าพ่อ นุ่นตัวอะไรนะพ่อ แม่นี่อะไรนะแม่ แม่ตอบลูกชายวันหนึ่งหลายร้อยครั้งได้ไม่มีเบื่อครับ แต่เหตุไฉนใดเลยลูกบางคนนาคบางองค์เติบโตเป็นหนุ่มใหญ่ แม่ถามเพียงคำเดียวพ่อถามเพียงคำเดียวกลับดุใส่พ่อกลับดุใส่แม่ ลืมวันที่พ่อแม่หัดให้เจ้าพูดแล้วหรือ มิหนำซ้ำลูกบางคนนาคบางองค์ยังเคยกระทืบเท้าบึงบังใส่พ่อใส่แม่ ลืมไปเลยลูกชายเอ้ย สองเท้าที่เจ้าได้ก้าวเดินในทุกวันนี้ พ่อกับแม่เคยจูบที่ฝ่าเท้าของเจ้านะ พ่อกับแม่ ยอมให้ลูกชาย เหยียบอกพ่อเหยียบอกแม่ เอาแล้วเจ้านาคครับนั่งคุกเข่าเข้าไปหาแม่เข้าไปใกล้ๆแม่กอดแม่ให้แน่นๆกอดแม่ให้นานๆนะนาคนะ เดี๋ยวพูดตามที่หมอทำขวัญในวันนี้นะนาคนะ พูดตามคำคำนี้เป็นคำที่เจ้านาคไม่ค่อยได้พูดให้พ่อให้แม่เราได้ฟังได้ยินคำนั้นก็คือคำว่ารักเดี๋ยวเจ้านาคน้องพูดตามที่หมอทุกคนนะนาคนะบอกแม่ว่าแม่ครับ ลูกชายคนนี้รักแม่นะครับ แม่ครับลูกชายคนนี้รักแม่นะครับคำว่ารักคำนี้แหละลูกชายเอ๋ย เป็นยาชูกำลังที่ดีที่สุดที่ทำให้แม่ที่ทำให้พ่อมีกำลังใจอยู่ได้ บัดนี้น้ำตาแห่งบุญน้ำตาแห่งกุศล ได้หยาดลงยังพื้นศาลาวัดพรหมเกศร บุญกุศลนี้ที่เจ้าได้ทำแม่ก็ชื่นใจลูกนาคเลย ชื่นใจแม่หอมแก้มซ้ายแม่หอมแก้มขวาแม่ด้วยนะให้ช่างภาพได้เก็บภาพความประทับใจภาพนี้ไว้น้ำตาของพ่อน้ำตาของแม่ที่ไหลมาลูกนาคยังไม่เท่าหยาดเหงื่อของพ่อของแม่ที่ชโลมลงพื้นดินนะนาคนะ ยังมีผู้ชายอีกหนึ่งคนครับนาค นาคหลายๆคนเข้าใจผิดว่าผู้ชายคนนี้รักเราน้อยกว่าแม่หรือไม่ ผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่าพ่อ นาคน้องเข้าไปหาพ่อครับกอดพ่อแน่นๆกอดพ่อนานๆกอดผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าพ่อ เจ้าอาจคิดว่าโอ้พ่อรักเราน้อยกว่าแม่หรือเปล่า ถ้าพ่อยอมควักหัวใจพ่อ ออกมาให้ลูกชายดูได้ จิตใจของพ่อรักเจ้าไม่ได้น้อยไปกว่าแม่นะลูกชายนะ พ่อคนนี้แหละลูก ที่สร้างสรรค์ทุกอย่างยอมเหน็ดเหนื่อยทุกอย่างไว้ให้กับลูกชายคนนี้ นาคน้องเคยถามพ่อไปว่าพ่อ ทุกวันนี้พ่อยอมเหนื่อยพ่อใครครับ บ้านหลังใหญ่พ่อสร้างไว้ใครพ่อ ที่นาที่พ่อยอมเหน็ดเหนื่อยพ่อสร้างไว้ใคร คำตอบมีอยู่ว่าก็เพื่อลูกชายคนนี้แหละ ถ้าหากนาคองไหนมีพี่น้องปู่ย่าตายายมานาคน้องเข้าไปกอดเข้าไปหาเข้าไปบอกรักให้ครบทุกคนนะนาคนะ ถ้าใครมีย่ามียายมาลุงป้าน้าอาใครที่เคยเลี้ยงดูเจ้านาคมาวันนี้นาคน้องทั้งหลายเข้าไปหาเข้าไปกอดให้ครบทุกคนเลยครับสร้างความชื่นใจสร้างความดีใจวันนี้ นะครับปลาบปลื้มใจแทนคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างยิ่ง เมื่อเจ้าบอกรักเมื่อเจ้ากอดครบทุกคนแล้วเจ้านาคครับ เจ้านาคค่อยๆเอนกาย ลงนอนบนตักของแม่นอนเหยียดเท้าตามสบายด้านหน้านะเหยียดเท้ามาทางต้นใบสีก็ได้ลูกนะครับนอนตักแม่ตามสบายเลยครับเขาบอกว่าค่าอื่นสิ่งใด ทดแทนได้ยังมีวันหมดสิ้นค่ารถค่าบ้านค่าที่ดิน ใช้เงินหมดสิ้นหนาแต่ค่านี้ไม่สามารถทดแทนด้วย ค่าน้ำนม นอนลงไป บนตักของแม่แม่ค่อยๆใช้มือ ลูบหลังลูบไหล่ให้กับลูกชายของเรานะครับ ย้อนไป20 กว่าปีที่ผ่านมาหน้าเลย มีสายเปล มีเปลผูกติดอยู่กับเสา มีหญิงคนหนึ่งใช้มือแกว่งไกวเปลนี้ ไม่ยอมให้เปลนั้นหยุด ในยามที่แม่เจ้ากินข้าวทารกนอน ร้องดังเล่าแม่ยอมทิ้งชามข้าวเข้ามาหาลูกชาย เอ๊ นอนนะลูกชายนะ
แม่ มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
นอนนะลูกชายของแม่ของพ่อ
แต่เล็กจนโตแม่
หลับตาลงนะลูกชาย
จะเลี้ยงให้สม โอ้ แม่จ๋า ลูกคิดถึง น้ำนม ลูกให้ สม กล่อมเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมขวดชวนให้ลูกฝัน เปรียบ ยนหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้น
ค่าน้ำนมที่เจ้าเคยดื่มกินของมารดา อย่าลืมพระคุณนี้นะ นานาน้องเอ๋ย นอนอนนตักแม่นอน นอนนอนนอนเธอ นอนนอนจะกล่อมไม่นอน เอ ตะวันลอยลงรับป่าตาคุณา บินกลับลังเน มองปีกทะเลมา โอ้ ลงหลับไหลแววเสียงหล่อจากฟ้าปีในลาเรไรเรียกสำราญ เอ นอนนานา สุริยาทลาลำนาสลับละเอียดเดียวสองปีมองปากน้องเคียงในลำเลียงตกในสำราญสำราญลงเมื่อลงตกโค้งวิหกต่อเฮฮาพาลูกกลับลำล้อกันหวังสำราญในรางเลียง เอ นอนนานา นอนนอนนอนเจ้าจงนอนหลับให้สบาย อย่าทุกข์ใจขวัญใจเจ้าจงหลับนอนนอนเสียนี้โอ้คนดีแม่จะนอนเจ้าจงนอนขวัญอ่อนจงนอนฝันดี เอนอนนะนะ ชัก ช่วยดลให้กุศลเจ้าจงหลับนอนนอนเสียนี้โอ้คนดีแม่จะนอน แหวกเปตายอนเล่ให้เจ้าหลับสบาย มือของแม่ เลือดไม่เคยหยุดแหวกสายเปล ให้ลูกชายได้นอนหลับให้สบาย เอ นอนนอนนอนแม่วิงวอนไหว้พระสวดมนต์เทพช่วยดลบุญกุศลจงช่วยให้นอนนอนเสียนี้โอ้คนดีแม่จะนอนแม่วางวอนวางอ่อนจงนอนฝันดี เอ นี่ก็ดึกแล้วคนดี นี่ก็บ่ายแล้วคนดียังรู้กับแม่นี้ไม่ยอมหลับนอน หลับเถิดบางอ่อนนอนเถิดบางอ่อนหลับกันให้ สบาย แม่จะเอาสายให้ใจ พ่อจะเอาสายใยใจแล้วมาสายเพลงให้แหวกวันใจเจ้านอน หลับเถิดบางอ่อนนอนเถิดบางอ่อนวันอ่อนจงนอนให้สบาย เอ ค่อยๆหลับตาลงนะนะ น่าจะอ่อนอย่ากวนแม่ไม่มี เปลยวนที่จะมาแขวนไว้ ตัวนอนเถิดนอนอย่ามัวอาวรณ์อะไรใจวัน หลับกันเสียเถิดนะ ไม่ต้องอายกัน จะกล่อมจอมขวัญด้วยเพลงชาวนาจะกล่อมจอมขวัญด้ว ชาวนา ฮ่า เอาให้เจ้าเป็นเทวีนะพี่เป็นเทวาวิมานคือนากว้างใหญ่มีดนตรีเครื่องเคียงสำเนียงตามใจตามเพชรทำไทยจะกล่อมมาให้น้องนอน อ้าวเฮ นอนจะเถิดเอวกลมเยือกเย็นตายลมผิวมาจอยอ่อน ลำนากันเสียเถิดนะอย่ามัวอาวรณ์แขนพี่แทงมอนนุ่นนอนนินทาว่าแขนพี่แทงมอนนุ่นนอนนินทาฮ่า เอาให้ ก็เป็นเทวีพี่เป็นเทวาวิมานคือนากว้างใหญ่ นอนนะนอนจะเถิดนอนอย่ามัวอาวรณ์อะไรใจวัน หลับกันเสียเถิดนะไม่ต้องอายกันกันละจะขอจอมควันด้วยเพลงชาวนาจะขอจอมควันว่าด้วยเพลงชาวนาฮ่า เฮ เฮ โอ้นาลุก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 หมอบีบร้องปลุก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 ไล่หน้าจงลุกลุกลุก ลุกขึ้นมาทันที อ้าวโอ้นาลุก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 หมอบีบร้องปลุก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 ไล่หน้าจงลุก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 อ่ะลุกขึ้นมาทันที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  เพชรผมวิบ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  เลของเฮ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  ลุกลุกหมอเปร้องปลุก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 ไล่หน้าจงลุกลุกลุก ลุกขึ้นมาทันที เพชรผมคอนวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนละผมปวดเข้ามา เอาแม่ชีเลิกไปเดฟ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 โอ้หน้าลุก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 แล้วหมอละบีนะร้องละบุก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 ไล่หน้าจงลุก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  ลุกขึ้นมา ทันที ต้องรีบลุกนะไม่ลุกเดี๋ยวเสียงหมอหายหมดแน่ เจ้าพนมมือแล้วกล่าวตามหมอทำขวัญนะ นาคคุกเข่าประนมมือกล่าวตามนะครับกล่าวตามดังๆนะครับนะพูดให้พ่อแม่พี่น้องในศาลาแห่งนี้ได้ยินทั่วเลยนะนาคนะอ่ะพร้อมแล้วนะครับพูดตามนะนาคนะกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมใดๆที่ลูกชายคนนี้ หลานชายคนนี้ พี่คนนี้ น้องคนนี้ เคยประพฤติไม่ดี กับท่านทั้งหลาย บ่ายวันพรุ่งนี้ ข้าพเจ้า จะขอกราบลา อุปสมบท ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม ในกรรมเหล่านั้น ให้กับข้าพเจ้า โดยการประนมมือ เอ่ยวาจาสาธุ ขึ้นพร้อมกันด้วยเทินญาติพ่อแม่พี่น้องพนมมือนะครับเอาหนึ่งสองสามสา ธุ เอาเจ้าหน้ากราบหนึ่งกราบแบมือเลยครับนะพร้อมกันกราบสอง กราบสาม อะไรครับจากนั้นแล้วหันหน้า